เล่นเป็นใคร
อะไรนะครับ
เล่นเป็นใคร
รับบทเป็นคันชิตครับผมเป็น ทายาทเจ้าของโรงแรมดังในพระนครครับ ในสมัยนั้น
ประมาณไหน character ตัวละครของน้อง
character ก็เป็นคน ไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียเอาง่ายๆก็คือเป็นเด็กที่หัวสมัยใหม่ในยุคนั้น เพราะว่าเขาแบบว่าไปเรียนต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อต้านกับ ความคิดของพ่อประมาณนึงเลยพอสมควรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะมีปากมีเสียงแล้วก็ทะเลาะกับพ่อบ่อย
เราไม่ต้องไปแข่งตัวลงลายเขาใช่ไหม
ไม่ คนละฝั่งกันนะคนละฝั่งเราแค่เป็นสาย support เขาที่เราจะแบบว่าช่วยเหลือเขาในวันที่เขาอยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรจากคนอื่นเพราะว่าเขาก็จะแข่งขันกับหรือว่าหลบหนีจากคนที่มีอิทธิพล ในยุคสมัยนั้นด้วยครับ
ต้องพี่เลี้ยงอะไรปรับตัวอะไรไหมคะ
ไม่ต้องปรับตัวให้เยอะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้ว ยังไงเราก็ต้อง เขาเรียกว่ายังไงครับด้วยความที่ละครเราทำมาเพื่อให้ตอบสนองกับคนสมัยใหม่ได้มากขึ้นเราต้องทำให้ตัวละครของเราอ่ะเป็นคนสมัยใหม่เหมือนกัน มันเลยกลายเป็นคนที่หัวสมัยใหม่หัวสมัยใหม่ในยุคนั้นเหมือนกันแต่ว่าตัวละครตัวอื่นก็จะเป็นตัวละครที่หัวสมัยใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเลยไม่ต้องมีความปรับตัวอะไรมากขึ้นใช่
แล้วในเรื่องเป็นคนใต้ป่ะ
ไม่ครับผมเป็นคนกรุงเทพปกติ ถ้าคนใต้ก็จะเป็นฝั่งบ้านนางเอกเขาอย่างเดียวเลย
แล้วเล่าบรรยากาศในกองหน่อยเป็นยังไงบ้าง
โหสนุกครับ happy ทุกคนเป็นกันเองมากโดยแบบว่าพี่ๆนักแสดงอย่างแบบพี่เคลลี่พี่กัปตันพี่อาร์เองพี่สนเนี่ยทุกคนก็ support น้องๆแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆแบบว่าทุกคน เขาเรียกว่ายังไงมีวิชาอะไรก็ปล่อยให้เด็กๆรุ่นอย่างพวกผมแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากครับ แบบเขาเรียกว่ามันอบอุ่นมันสนุกมากแล้วก็เจอกันทุกคนสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานกันง่าย
เมื่อกี้ขวัญเขาเมาส์เธอไปแล้วเพลงขวัญเขาเมาส์เธอไปแล้วเธอเมาส์เพลง
เอาเมาเรื่องอะไรครับ
เมาส์เรื่องในกองไง
เขาคงเมาว่าผมเกรียนเนี่ย
เขาเป็นยังไงบ้างเลย
ทุกคนในกองจะเรียกเขาคุณหนูลูกเพลง เขาจะแบบว่าพอเขา เวลาเขาทำงานในแต่ละคิวเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าบทของเขาเยอะ เขาก็จะมีความแบบต่อล้อต่อเถียงแบบว่าขอนู่นขอนี่แบบว่ามีข้อแลกเปลี่ยนเขาวันนี้เขาเหนื่อยจังนู่นอยากกินเมนูนี้เป็นพิเศษนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ต้องแบบ spoil เขาต้องแบบว่าเอาใจเขาหน่อยอะไรหมายถึงคนอื่นๆในกองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมีมุมนี้เขาก็จะมีแบบมุมแบบเขาเหนื่อยเขาก็จะอิดออกเขาก็จะลีลาหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่ามันมานั่งทำให้มันวุ่นวายนะเขาก็แกล้งๆแบบว่าอ้อนๆพี่ๆทีมงานเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อัปเดตชีวิตเองหน่อยชีวิตทำอะไรบ้าง
ช่วงนี้พอช่วงนี้มันยังเป็นช่วงนี้มันมีแกลบว่างอยู่ผมก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยแล้วแบบว่ามันเหมือนแบบเราไม่ได้ทำอะไรนานๆแล้วพอมันได้มาอยู่กับตัวเองเราก็ใช้โอกาสตรงนี้แบบว่าลองอยู่กับตัวเองเต็มที่แบบว่าผมเนี่ยปิดกล้องปุ๊บผมหนีไปตัดผมก่อนเลย ซึ่งเราอยากตัดผมมานานแล้วอะไรเงี้ยตัดผมสั้นก่อนหน้านี้มันตัดผมสั้นไม่ได้เพราะว่าเราติด continue จากละครเป็นระยะเวลาหลายปีเลยพอเรื่องนี้จะจบเราก็ต่ออีกเรื่องนึงเรื่องนี้ยังไม่จบเลยอีกเรื่องนึงเปิดแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะซ้อนซ้อนซ้อนกันไป อะไรพวกนี้ผมก็แบบอยากทำมานานแล้วเราก็ได้ลองทำ อะไรพวกนี้ครับ
อยากทำอะไรที่เป็นพิเศษให้กับตัวเองบ้างไหมคะในช่วงเวลาที่เราว่าง
เอาจริงก็อยากพักผ่อนให้มันเต็มที่แล้วกันนะครับเพราะว่า พอเราออกกองจริงๆแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากแล้วมันก็ ไม่มีเวลาไปคิดอะไรอย่างอื่นเลยแล้วแต่ว่าถ้าช่วงนี้ถ้า มันคิดอะไรได้หรือว่าอยากทำอะไรเพิ่มเนี่ย ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไปเลยแบบอยากทำอะไรคิดได้แล้วลุยได้ก็ผมก็จะลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มองอะไรไว้บ้างหรือยังคะมองว่า อะไรที่แบบทำเพิ่มให้กับตัวเองนอกจากงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า ไม่รู้สิครับช่วงนี้มันก็จะขยับขยายอะไรมันก็ ไม่ใช่ว่ายากหรอกแต่ว่ามันก็แอบลังเลนู่นนี่นั่นมันจะดีไหมมันจะไอ้นู่นไอ้นี่หรออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เราแบบถ้าสมมติเราจะลงทุนเราช่วงนี้เราเหมาะกับลงทุนแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวพลาดกลัวเจ๊งกลัวอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเอาที่มันพร้อมและไปแบบระมัดระวังแล้วกันครับ
มองอะไรไว้บ้างไหมคะความรู้สึกแบบว่าความคิดหรือว่าเรามองอะไรในอนาคตอยากทำอะไรในใจมีไหม
ไม่ได้มองอะไรแบบไปเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ได้มองยังไม่ได้มองอะไรไปเป็นอย่างอื่นแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสอะไรได้ทำเพิ่มผมก็อยากจะลองทำหมดทุกอย่างแหละ อะไรที่มีโอกาสเข้ามาผมว่าทำได้หมด ใช่
แล้วติดโซเชียลบ้างไหม
มีครับมีครับ
เล่น โซเชียลอะไร
ก็มี IG เป็นหลักครับ IG Facebook เป็นหลัก
TikTok ไลฟ์
ไม่ค่อยไลฟ์เลยครับ TikTok ผมไม่ค่อยเล่นเหมือนกัน TikTok ผมเพิ่งเปิดเองประมาณ เดือน2เดือนเองนะครับ ผมเป็นคนไม่ได้แบบไม่ได้สายนั้นเท่าไหร่ไม่ได้แบบว่าเล่นโซเชียลหนักหรือแบบอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวฝากละคร ฝากละคร
ได้ครับ ฝากติดตามละครเรื่องโนราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคู่ของเราสองคนด้วยนะครับทั้งโนราแล้วก็คันชิตนะครับเรามาช่วยกันลุ้นว่าสองคนนี้เนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าอย่างไรเจริญเติบโตไปด้วยกันยังไงแล้วเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันได้ยังไงนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับโนราทางช่องวัน31ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ